You blocked me on Facebook, uh, and now you're going to die. Now you're going to die. สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่รายการซับอรเกอร์ทีวีชาแนลครับตอนนี้เราก็อยู่เกมเดอะวอกิ้งเด d เหมือนเดิมนะครับพาร์ทสองที่พาร์ทที่แล้วที่เราอยู่ในบ้านนะบ้านผมไปอ่านล้วไอ้เด็กนั่นมันชื่อซิมม์ทายนะครับ

Maybe there's something on there. Three new messages. Find so me, message, message Hey, Sandra, hey. this is hey, Diana. What's up? I had a little incident Chandra. with some crazy guy down there. No. We had to get him back to the air. He only checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, yeah. so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after <coughs> Clementine, and I promise we'll be back in time before oh, spring break. Message two, left at 11:19 p.m. Oh my god, finally! I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not yeah. letting us leave, and get, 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 get. aren't telling get, get, get. us anything about Atlanta. Get, get, get. Please, please just leave the city and take Clementine get. with you back yeah, to Murrieta. I, I've got to get back to the Welcome hospital. Bread. Please let me know that you're safe. โอเพนดอร์มีอะไรไหมมีไว้เก็บซิเมนไทน์เด็กน้อยจะรู้ว่าเธอได้ยินโทรหาตำรวจ911พวกเรารักเธอนะพวกเรารักเธอพวกเรารักเธออะ ไม่อะภาพกับอ๋อนี่เด็กนี่สิงทายพ่อฮึฮัลโหลฮัลโหลเราต้องเงียบต้องเงียบอ่ะอืมเป็นยบงไง ฉันโอเคฉันเหนื่อยมากฉันหลบอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านบ้านไม้นะบ้านไม้บ้านไม้ชื่ออะไรฉันซิมมันทายและนี่คือบ้านของฉันสวัสดีซิมมนไทายฉันลีแล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ แปดเธออยู่คนเดียวใช่ฉันไม่รู้ว่าทุกคนเขาไปไหนกันแล้ววอายุของคุณนะฉันสามสิบเจ็ดโอเคแล้วครอบครัวล่ะครอบครัวเธอเหีืยวฉันกับแซนด้าแซนด้าแซนดิค่ะแล้วเธออยู่ไหนอ่ะ ฉันอยู่ข้างนะ้าอยู่ข้างนอกถึบ้านไม้มาร์ทไมเห็นไหมเห็นไหมฉันสามารถเห็นคุณทางจบเน่ารักนะสิงไทออ้ี้อี้อ้ยโอ้ยคิวคิวคิวคอีไสดไปดีลีเร็วลีอาหัวหัวก็แทก เมาไล่ไละีบีบดียวมะถีบเร็ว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 เรเโอ้ยเอ,ยอยน้อชิดิบเออยสิไทยสิมไทยเอาควาาเอาเอาคอนมาคิวคิวอีอไปทิพสิ้นท้าย,ายาขวาาาขมา เอาคอนมาทีมไทยทุบดิวะฮอ,อทุบหัเวเบะตายยังยังไม่ตายอีกเรียบร้อยอ่ะตีซ้ำอีกโอ้ออห์น้านี่โอ้มันมาตรงไหนกูก็ไม่เห็นมีเลยแมน สวัสดอีอันนี้เน,น,นี่ย Did you kill it เออคุณฆ่าเขามีใช่ไม่รู้ใช่ใชนน่กดไม่ทันครับโทษที You've been all by yourself through this Yeah I want my parents to come home now ให้พ่อกลัวกลับมาที่บ้านฉันคิดว่าเออแล้วว่าดูฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่หลางแล้วอะไรก็อย่างโอ้โหแบบ what should we do now นี่ขนาดเราต้องหาคนดู it's not safe at night มันจะต้อง ไปกันเถอะตามฉันมาเอยอยู่ใกล้ๆฉันนะครับจะอยู่ห่างจากฉันประมาณนั้นอย่าอยู่ห่างจากฉันครับแต่คนสงสัยว่าไรเนี่ยเออเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าเออยแม็กเนี่ยมาแคสสองหางกันหน่อยนะครับ มันนัดผมมันสุกนะครับเออเดี๋ยวผมจะแคสให้ดูนะพั่ส่ขขงหางออนไลน์เนี่ยเขาเพิ่งจะสมัครไปเป็นทายน้อยไปเซฟตัวอ้าวพี <Yeah. S 2> ่อกูขาเจ็บเราด้วยดิโอ้โหอืมตรงนี้นะไรเอ้ยีปตูปทะลุ เปิดระตูโอเดินชาจริงตามฉันมาสิม,มนนะนันไทยเฮ้ยใครนั่นนายมาช่วยด้วยปาช่วยด้วย่า What's the matter Should I stay What? I don't want to sleep in the tree house tonight, but I, I don't know if I, I should leave. What if my parents come home? I don't they, they won't. We should go. Then they'll find me, right? They won't Listen, they so fång, okay. me come in, Hashila. Okay. Um, Try You okay. Hey, man! Hey. Holy shit! Don't eat us! We're not going to hurt Yeen. you. Yeah. <laughs> <laughs> Thought for a second you and the little one were both going to give us the chomp. Uh, what are you doing? Trying to get home. This neighborhood's a disaster. Are you trying to get out of here? Because you should be. Those things are all over the damn place. I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta, mm -hmm. oh, back. I'm Sean. Sean Green. Lee. This in Clinton. I'm Chet. ฉันเช็ดเราจะเปิดทางเรา,ะะบบราะะจะทำให้ทางนี้เคลียร์แล้วเรา,เราก็น้องเรต้องเสกนะฉันไม่ใช่พ่อฉันอะไรเนี่นนยสำคัาอะไรแล้วต้องต้องการอะไรไหม <c oughs> เดี๋ยวมอนสเตอร์มาแล้วเราต้องรีบแล้วรีบเร็วไปกดอะไรวะซิมทางช่วยด้วยไม่ดีอะไร แสดงนายโอ้โหอ้วนโคตล็อกอ่ะไปเร็วอ๋อชวน๊ก for just some guy seems like you saved a bunch of lives today ฉุนเพ่งตึงตึงมาก จะขับไปไหนยเนี่ยจะบอกว่าฟรราร์มสถานการณ์นี้ฟาร,ร์มแน่ๆครับหืมหน้ากันแล้วยิ้มเป็นกำลังใจนั่นไงครับฟาร,ร์มจริงด้วย ลักษณะนี้ไม่ใช่ฟาร์มก็รถใช้ได้เฮ้ยคนหนีเด้วยเว้ยเฮ้ยเชาเชาวิ่งมาบ้านนั้นแม่ของฉันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อยากไปเจอไหมอะไรสักอย่างถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยด้วยกันนะครับ ไม่อยากกเงียบเท่าไหร่พยายามจะแปลให้ค้างโอ้ขอบคุณพระเจ้ายูเคนะไม่ต้องกังวลหรอกโอ้ไม่ไม่ <laughs> I told him we could help him out. We really appreciate it. You're welcome to stay here, but just for the night. i not <laughs> So it's just you and your daughter then? No. Oh, not his daughter. He's... Well, just some guy. Found guy. Alone. Do you know this man? <laughs> yes. Okay then. ดูเหมือนขาเธอจะเจ็บนะใช่มันไม่ดีเลยนะฉันสามารถช่วยได้นะชาววิ่งไปเอาอะไรวะที่ทำแผลนะฉันมีทำแผลเราครับดีดีดีเนี่ย Yeah. This is swollen to hell. Oh. It hurts like hell. I bet it hell it does. What did you say your name was? It's Lee. Nice to meet you, Lee. I'm Herschel Green. Did you like Lee Hershel. How'd this happen? Car accident. Car accident. What do so. you where are you headed before the car accident? Home. Where's home? Back right. where We hit a guy. on the road. <coughs> Who are you <coughs> with, <coughs> the girl? <coughs> I was with a police officer. <coughs> he was giving me a ride. Awful nice of him. I'm an awful nice guy. House is full up with mine. We got another displaced family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there, and we're done here. <coughs> I didn't catch <coughs> your name, darling. Uh Clementine. I you've been through, Clementine. I'm looking after her until we find her parents. Hey, Dad, so I'm thinking, just <coughs> <First thing coughs> <tomorrow>, we got <coughs> <reinforce coughs> to the, <bachelor coughs> the farm. That doesn't seem necessary. I don't know what you saw on TV or heard on the radio, but there's some serious shit hitting the fan. I don't think anyone knows how big it is yet. I wouldn't worry too much. We're pretty far from the city. Seems like that's where it's the worst. Yeah. Stuff like that doesn't happen around here, Sean. Dad, I'm serious. Lee, come on. Tell him what you saw out there, man people got chased by a couple of dicks. Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is. Lee and those folks in the barn can help out in the morning. We gotta do it. Really? I already said okay. Well, I'm all done here. It should start feeling better tomorrow. Thanks. If your leg gets hot or the swelling doesn't go down, you're probably dealing with an infection. What do we do then? We'll probably just have to shoot you. We'll clean it, redress it, and you'll be fine. Okay, that'd be preferable. There's blankets and such in the barn. We'll be seeing you bright and early. Come tomorrow? Which way you think you're headed? Towards Macon, I suppose. All right, then. Oh, it smells like. I know what it smells like. I missed my mom and dad. you How far is Savannah? Pretty far. Oh, okay. อันปากสั้นดีมันนั่นแหละเสียงอะไรวะวฉันรักเธอเบบี้โ <c oughs> อ้ยเหรออ่อันไ <c oughs> ลเลย Letting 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 letting. i Hey, get up! Hey, good day, lass. I'm itchy. Well, you oh slept Han. in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair. <laughs> but I bet your daddy scared them all away, huh? I'm, uh, not her daddy. I'm, I'm, dad. I'm Kenny. Daddy, what a offense! Oh. There's a tractor oh. and everything! We better get going, or we won't hear the end of it. That's my boy, Ken Jr. We call him Duck, though. Oh. Duck? Yeah, nothing bothers him. Like water off a duck's back, you know? That's a valuable treat lately. No kidding. But frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers. Dad! Oh. But he makes up for it with enthusiasm. The word is, you were on your way to Macon. My well, family's from there. Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to. Mmm. Oh, Thanks, boy. but Thank no Damn, friend. You must be some kind of something oh, if you friend. think you two can survive out there on your own. Honey, Duck, this is Lee. And, uh, is Lee. what's the girl's um, name? Clementine. That is a very pretty name. Thanks. Well, we should get to work. We've chuen all seen what those can do out there, so the faster we get this fence up, the I wanna build a fence! Yeah? Well, I need a good foreman. sit on the tractor and right whenever I, I take a water break. On the tractor? Cool. <laughs> cool! Cool! I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit. I to y p i n m g n right r o u d go n go d o w n ี่ยังไงครับนี่ยังไงครับ Hey there, Kenny. Hey Kenny. เอ่อต้องการให้ช่วยไหม n e e a n p o I think I got it. ไม่ม e ฉันคิดว่านะ any h e l แต่คุณมีไรช่วยเหลือไหมหมายความว่าอะไรหมายความว่า You know what you're doing. You got the kids your own. I don't know. <coughs> At least you're honest. Shit, better than I was when Duck showed up. You'll figure it out. <coughs> How's your it? Good, I think. De, got a we were coming back from visit. <coughs> We were in a gas station, and some guy grabbed my boy. I thought he was kidnapping him. I was on the fucker in about two seconds and... Christ. Just lucky I was there. We saw a lot of bodies before we stumbled upon Herschel's, but... We're a tough family, Lee. Ain't nothing gonna faze us. Bye, do See you. Good luck, you like

I saw a guy in Atlanta kill a kid. A boy. Just shot him right in the face. He didn't even hesitate. He just turned, put the barrel of the gun right between the kid's eyes, and pulled the trigger. You don't see things like that. It's not like in the movies. My fall like you think. Did you have to do it? Do what? Kill. Have you had one yet? Oh Let's go. Cool. Don't worry about it. I'm just glad we're getting this fence built. Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there. How about yours? How's your family? Oh, not too close with my family. Oh. Well, they weren't in Atlanta, right? So that's good. That's probably all I need cut for now. Thanks. And Sean, thanks again for the ride. No problem. No problem. Right? You anyway, when you see my dad around, he might want some help in the barn. Oh. เมาช้ามันจะทำอไรคุกับเด็กเลยะดักทำไรดัก How you d ลัทำอไรดักดีเาันจะขับแท็กเตอร์จะเจอกันนะชาวพูดงั้นเลยเหระเฮ้ยทำไรน้องทด้วยได้เชียวไเชียว How'd you get out of Atlanta? I got a ride and then I was in a wreck. I walked until your boy found me. Hmm. Well, you're no worse for wear. Uh, this farm's a nice plot of land. <laughs> Had you told me twenty years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was a plan having a place like this. It was in the family, and I guess so was I. Family's important. It's all that matters. You agree with that? Was brought up to, yes. Where's your family now? Parents? Wife? Girlfriend? girlfriend? I had a beta fish on my desk at the university. I hope someone remembered to feed him. But now you've got this little girl to take care of. What are you getting at? Hmm. Can I give you a piece of advice? Sure. Sure. I don't know who you are or what you're Let's say things don't get better back in the city. You're gonna have to depend on the honesty of strangers if you're gonna make it. And if those same people get to questioning yours,

ไอซอมบี้ยังมาเหรอครับเฮ้ยช่วยเด็กดีกว่าปล่อยซอมบี้ เทิมทับขาย้ <Ont op> <kita> <idal os. S 1> ่ะช่วยฉันด้วยเด้โปดช่วยชาวอ่ครับไอ้เหี้ยหักแล้วอะไลยล้วโอ้ยโอ้ยโอยยอยย ไอเด็กนั่นแม่งเล่นแล้วน่ะต้องยิงครับหัวแบะเลยเก็บเอาออกไป Get the fuck out of here ออกไปจากที่นี่ฉันขอโทษขอโทษเหรอไอล,ลูกฉันน่ละลูกฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่นูหน่อยนะทำขอโทษแล้วลูกฉันจะฟื้นมาไงทำไมนายช่วยฉันน่ะ ขอโทษนะดูเขาสิขอโทษอืมมันดีมากเลยนะไม่โปรดไปซะออกไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกโอ้โหมันจะกระผิดพลาดกันได้ถ้ากูรู้ว่าเคนนี่มันมาช่วยลูกนะครับผมช่วยชาวไปแล้ว Mm -hmm. you've got that ride to make if you want it down This as far as This we're ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอ้อลืมไปอย่างนึงครับเอ่อถ้าเกิดใครกำลังหาร้านขายเกมดีนะครับให้ไปหาที่เกมฟิลิ่งเดี๋ยวก่อนครับพลิลุกความสุขสนุกทุกการเล่นแล้วก็หันมาซื้อเกมแท้กันเยอะๆหน่อยนะครับสวัสดี